โอ้ยน้อหนองคองนั้นดินดำน้ำซุ่มฝนตกลิ้นอยู่เรื่อยห้ำย่อยซุ่มลึง เวิงวังปวงปูปลาบ่เขินขาดกบเขียดหอยลองกุ้งพอได้ออมกิน ท่อพาสินอาชีพเป็นรองงานประจำเป็นหลักเฮ็ดหน้าเป็นเขาภูมิปัญญา
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่เสนอชื่อให้รับรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัดสกลนคร ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้เข้ารับการคัดเลือก นายขวัญชัย ปาทา เกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปี ประกอบอาชีพทำนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ที่ สี่ บ้านหนองคลอง ตำบลเชิงชุม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร บิดาชื่อนายไตรปาทา มารดาชื่อนางศรีปาทา คู่สมรสชื่อนางสุภัตรา ทัดจันดา บุตรธิดาไม่มี การศึกษาสูงสุด เรียนจบในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เริ่มดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหนองคลอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประวัติชีวิตโดยสังเขป พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหนองคลอง หมู่ที่ สี่ ตำบลเชิงชุม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้ารับการประกวดผลงาน โครงการตามคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่น บ้านสวยเมืองสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับจังหวัดสกลนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับการศึกษาอบรมหลักสูตรกำนันผู้ใหญ่บ้าน รุ่นที่ เจ็ดสิบเก้าทับสองห้าหกสอง ณ วิทยาลัยการปกครอง กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้ารับการประกวดผลงาน โครงการตามคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับจังหวัดสกลนคร และได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาโครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเพื่อรองรับการเชื่อมโยงแผนในระดับพื้นที่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นที่ ห้า ณ โรงแรมโคสะ จังหวัดขอนแก่น โดยสำนักบริหารการปกครองท้องที่ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ข้อมูลทั่วไป บ้านหนองคอง ในอดีตมีชื่อว่า บ้านดอนขี้หมู หรือเรียกอีกชื่อหนึ่ง บ้านนาจารย์อ้วน โดยเรียกตามชื่อของผู้ที่มาก่อตั้งหมู่บ้านเป็นคนแรก คือพ่ออ้วน ซึ่งตอนมาพบแรกๆนั้น ยังมีสภาพเป็นป่าและมีหนองน้ำอยู่รอบๆ มีความอุดมสมบูรณ์มาก จึงได้ย้ายครอบครัวมาตั้งหลักปักฐานที่นี่ โดยมีนางพรหมมา ภรรยา และลูกอีกสองคนติดตามมาอยู่ด้วย ต่อมาเมื่อมีประชากรเพิ่มมากขึ้น ทางราชการจึงได้ตั้งให้เป็นหมู่บ้าน โดยใช้ชื่อใหม่ว่า บ้านหนองคอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พร้อมได้แต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่คนแรกถึงคนปัจจุบัน รวมหกคนด้วยกัน ซึ่งคนปัจจุบันคือ นายขวัญชัย ปาทา วิสัยทัศน์ของหมู่บ้าน เป็นชุมชนที่มีสภาพแวดล้อมที่ดี อากาศบริสุทธิ์ มีต้นไม้เยอะ คนในชุมชนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างจริงใจ ทุกคนเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ และปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต มีความสุขกาย สุขใจ เป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพของประเทศ อัตลักษณ์ของหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเชิงวัฒนธรรมผ้าย้อมคราม บ้านหนองคองมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ไร่ ลักษณะภูมิประเทศ เป็นพื้นที่ราบลุ่มเขตร้อน มีแหล่งน้ำธรรมชาติ ห้วย หนอง คลอง บึง อยู่ทั่วไปในเขตพื้นที่หมู่บ้าน สภาพส่วนใหญ่เป็นหินลูกรัง ไม่เหมาะในการเพาะปลูก และทำการเกษตร บ้านหนองคองมีทั้งหมด สาม ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว อาณาเขต บ้านหนองคอง อยู่ห่างจากอำเภอพรรณานิคม ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดสกลนครไปทางทิศเหนือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับบ้านเม่นน้อย ตำบลบะหว้า อำเภออากาศอำนวย ทิศใต้ ติดต่อกับบ้านคำประมง ตำบลสว่าง ทิศตะวันออก ติดต่อกับบ้านสายล่องข่า หมู่ ห้า ตำบลเชิงชุม ทิศตะวันตก ติดต่อกับบ้านเชิงชุม หมู่ หนึ่ง ตำบลเชิงชุม บ้านหนองคองมีประชากรทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ผู้นำหมู่บ้าน ประกอบด้วย นายขวัญชัย ปาทา ผู้ใหญ่บ้านหนองคอง นายบุญชัด นาลา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายพิษณุ จิตอาคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายรุ่งทิวา เหิมหอม สารวัตรกำนัน นายประจักษ์ จันลาวงศ์ สมาชิกสภา อบต.
คณะกรรมการหมู่บ้านมีทั้งหมด สิบห้า คน ประกอบด้วย นายขวัญชัย ปาทา ประธานกรรมการ หัวหน้าด้านอำนวยการ นายประยุทธ์ ปัทราช หัวหน้าด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม นายประจักษ์ จันลาวงศ์ หัวหน้าด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ นายสุพล เมืองดู่ หัวหน้าด้านสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข นายพิษณุ จิตอาคะ หัวหน้าด้านรักษาความสงบเรียบร้อย นายขอบฟ้า พรหมภากุล หัวหน้าด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน รายชื่อคุ้มและหัวหน้าคุ้ม บ้านหนองคองมีทั้งหมด สาม คุ้ม ได้แก่ คุ้มไผ่สีทอง มีนายประสิทธิ์ ปานด เป็นหัวหน้าคุ้ม คุ้มรุ่งเรืองพัฒนา มีนายบัณฑุรงค์ ทัดจันดา เป็นหัวหน้าคุ้ม และคุ้มรวมใจสามัคคี มีนายรุ่งทิวา เหิมหอม เป็นหัวหน้าคุ้ม สถานที่สำคัญในหมู่บ้าน ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหนองคอง ป่าชุมชน ยุ้งฉางข้าวโบราณ วัดบ้านหนองคอง ศูนย์เรียนรู้การทอผ้าย้อมคราม ศูนย์สาธิตตลาด ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม บ้านหนองคอง มีภาษาที่ใช้กันคือภาษาผู้ไท และภาษากะเลิง ประชาชนนับถือศาสนาพุทธทุกครัวเรือน มีวัดในหมู่บ้านจำนวนหนึ่งวัด ได้แก่วัดบ้านหนองคอง วัฒนธรรมความเชื่อในหมู่บ้าน ชาวบ้านหนองคอง มีการนับถือประเพณีอย่างเคร่งครัดมาตั้งแต่ครั้งโบราณ และเป็นประเพณีท้องถิ่นสืบมานานปี เรื่องฮีตสิบสอง คองสิบสี่ หรือเรียกสั้นๆว่าฮีตคอง หรือถ้าจะเรียกให้เป็นชาวบ้านแท้ๆ เรียกว่า เปิงบ้านเปิงเมือง ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญและการใช้ประโยชน์ บ้านหนองคองมีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการประกอบอาชีพดังนี้ แหล่งน้ำดื่ม หนึ่ง แห่ง แหล่งน้ำใช้ สี่ แห่ง แหล่งน้ำธรรมชาติ ห้า แห่ง ข้อมูลการคมนาคมและสาธารณูปโภค ด้านการคมนาคม บ้านหนองคอง มีถนนลาดยางจำนวน หนึ่ง เส้น ระยะทาง ห้าร้อย เมตร ถนนคอนกรีตจำนวน สาม เส้น ระยะทาง หนึ่งพัน เมตร ถนนลูกรัง สอง เส้น ระยะทาง สองพัน เมตร ด้านสาธารณูปโภค บ้านหนองคอง มีไฟฟ้าครบทุกครัวเรือน จำนวน ห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน มีระบบน้ำประปาใช้ในหมู่บ้านอย่างเพียงพอ โดยมีระบบประปาหมู่บ้านจำนวน หนึ่ง แห่ง ด้านแหล่งน้ำ บ้านหนองคอง มีบ่อน้ำสาธารณะจำนวน ห้า แห่ง มีลำห้วยจำนวน สอง แห่ง และมีลำน้ำจำนวน สาม แห่ง ผลการปฏิบัติงาน ด้านบุคลิกลักษณะ นายขวัญชัย ปาทา ยึดหลักการครองตน ครองคน ครองงาน และการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ในการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆ โดยปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกบ้าน ด้วยการน้อมนำหลักในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงร เก้า พัฒนาตนเองจนสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ในการดำรงชีวิตของคนในชุมชน โดยยึดหลักคือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอ เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น โดยการใช้กลไกของการประชาคมหมู่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นหลักในการพิจารณาเรื่องต่างๆ ก่อนดำเนินการทุกครั้ง นอกจากนี้ นายขวัญชัย ปาทา ยังมีความเสียสละ อดทน และอุทิศตนต่อส่วนรวม ให้การสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านในทุกๆด้าน ให้ความร่วมมือกับทุกส่วนราชการเป็นอย่างดี จนบังเกิดผลสำเร็จ หมู่บ้านหนองคองได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ ได้รับรางวัลการประกวด ทั้งระดับตำบล ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด อย่างมากมาย ส่งผลให้ราษฎรในหมู่บ้านมีอาชีพ และมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืน ด้านการส่งเสริมความสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์ การบริหารความขัดแย้งภายในพื้นที่ ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดงานบุญประเพณีของหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ชาวบ้านมีจิตใจดีงาม เข้าหาธรรมะ และรักสามัคคีกลมเกลียว นอกจากนี้ได้มีการทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อกำหนดกฎกติกาของหมู่บ้าน โดยทุกคนเต็มใจปฏิบัติตาม ดังนี้ หนึ่ง ผู้ใดทะเลาะวิวาทหรือสร้างความเดือดร้อนในพื้นที่สาธารณประโยชน์ก่อให้เกิดความเสียหาย ปรับ ห้าร้อย บาท และต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง สอง ทุกครอบครัวจะต้องมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของชุมชน สาม ทุกครอบครัวจะต้องยอมรับและปฏิบัติตามมติของประชาคม สี่ ทุกครอบครัวจะต้องปฏิบัติตามกฎข้อบังคับอย่างเคร่งครัด ด้านประวัติการถูกลงโทษ ตามมาตรการควบคุมและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายขวัญชัย ปาทา ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยแต่อย่างใด ด้านอำนวยการ บ้านหนองคอง มีการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลอย่างชัดเจน มีการจัดทำบัญชีของกลุ่มต่างๆ เพื่อง่ายในการตรวจสอบ เช่น บัญชีกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน บัญชีสวัสดิการกองทุนหมู่บ้าน บัญชีกองทุนแม่ของแผ่นดิน นอกจากนี้ยังมีการทำประกาศ ระเบียบ กฎหมาย และนโยบายของรัฐ ไปประชุมชี้แจงให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ โดยมีการจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชุมประชาคมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ตลอดจนมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน ผ่านหอกระจายข่าว พร้อมติดประกาศข่าวสารต่าง ๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูล ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย หนึ่ง ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎระเบียบของกฎหมาย และกติกาข้อบังคับของชุมชนอย่างจริงจัง สอง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน และ ยี่สิบห้า ตราสับปะรด สร้างพลังสังคมและพลังชุมชน เอาชนะยาเสพติด ดำเนินการให้ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพ ปัจจุบันไม่มีผู้เสพติดในหมู่บ้านแต่อย่างใด สาม มีการตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่สาธารณประโยชน์ของชุมชนเป็นประจำ เพื่อยับยั้งปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตในหมู่บ้าน โดยประสานที่กรมที่ดินอำเภอพรรณานิคมเข้าตรวจสอบร่วมทุกครั้ง สี่ มีการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ในเรื่องการเป็นตัวกลางในการประนีประนอมข้อพิพาทต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการประนีประนอมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน จำนวนเพียงหนึ่งราย เป็นการพิพาทเรื่องแนวเขตที่ดิน ผลการไกล่เกลี่ยคู่กรณีสามารถตกลงกันได้ด้วยดี ห้า มีการตั้งจุดสกัดภายในหมู่บ้าน เพื่อลดปัญหาเรื่องอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลต่างๆเป็นประจำ หก มีคำสั่งตั้งเวรยามหมู่บ้านที่ชัดเจน โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมกับอาสาสมัครป้องกันภัยพลเรือนของหมู่บ้าน จำนวน สิบสอง นาย ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านด้านแผนพัฒนาหมู่บ้านของบ้านหนองคองหมู่ที่ สี่ ตำบลเชิงชุม ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี โดยเริ่มจากการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆในหมู่บ้าน และประสานข้อมูลร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดทำร่างแผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อเสนอต่อที่ประชุมประชาคมหมู่บ้าน โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของราษฎรในทุกครัวเรือนอย่างน้อยครัวเรือนละหนึ่งคน ร่วมกับผู้แทนของส่วนราชการในพื้นที่ ซึ่งแผนพัฒนาหมู่บ้านประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ด้านลดรายจ่าย บ้านหนองคอง มีการปลูกพืชผักสวนครัวสำหรับไว้กินเอง และเหลือบางส่วนไว้จำหน่าย มีการรณรงค์และป้องกันไม่ให้สมาชิกทุกคนในครัวเรือนไม่เสพสิ่งเสพติด ไม่เล่นการพนัน ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ด้านเพิ่มรายได้ ชาวบ้านหนองคองมีอาชีพเสริมนอกจากอาชีพหลักที่ทำเป็นประจำ ทำให้ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น เช่น การทำสวนมะเขือเทศ สวนพริก รับจ้าง และทอผ้า ด้านการประหยัด สมาชิกในครัวเรือนมีการฝากเงินไว้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จำนวน ห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน ด้านการเรียน มีการบันทึกภูมิปัญญาในรูปแบบต่างๆ มีการถ่ายทอดและนำไปใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง ได้แก่ การทอผ้ามัดหมี่ ผ้าย้อมคราม และการจักสาน โดยกลุ่มแม่บ้านบ้านหนองคอง ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน บ้านหนองคอง มีการใช้วัสดุหรือทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนอย่างคุ้มค่าและประหยัดในการประกอบอาชีพ โดยมีการวางแผนจัดหาทรัพยากรทดแทน ควบคู่กับการอนุรักษ์ ได้แก่ บ้านหนองคอง มีการอนุรักษ์ป่าชุมชนหนองกุดงัวบา มีการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยคอก ทุกครัวเรือน และมีการรณรงค์การใช้จักรยานในการเดินทางระยะใกล้ภายในหมู่บ้านทุกครัวเรือน มีการปลูกต้นไม้บริเวณที่สาธารณะ ถนนในหมู่บ้าน หรือที่ว่างในหมู่บ้าน และมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการเอื้ออารี บ้านหนองคอง มีการจัดสวัสดิการสำหรับคนจน คนด้อยโอกาส และคนประสบปัญหา เช่น มีศูนย์สงเคราะห์ราษฎรประจำในหมู่บ้าน มีการจัดสวัสดิการชุมชนในด้านต่างๆ มีเงินสงเคราะห์ศพสำหรับราษฎรในหมู่บ้านที่เสียชีวิตรายละ หนึ่งพัน บาท มีทุนการศึกษาสำหรับเด็กที่เรียนดีแต่ยากจน มีเงินฌาปนกิจสงเคราะห์สำหรับสมาชิกที่เสียชีวิต ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีการส่งเสริมและสนับสนุนทุนเพื่อการศึกษาแก่เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส เป็นประจำทุกปี มีการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน เรื่องการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เด็กได้ดำรงชีวิตด้วยความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีการส่งเสริม สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนให้คงอยู่คู่กับชุมชน ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง มีการขับเคลื่อนโครงการของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดการหมุนเวียนของกองทุนต่างๆ เช่น โครงการมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล โครงการพัฒนาชีวิตเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ตามโครงการไทยนิยม สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรได้อย่างดียิ่ง จนประสบความสำเร็จ และได้ดำเนินการกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน ผลการดำเนินกิจกรรมก่อให้เกิดการรวมพลังจิตอาสาในพื้นที่หมู่บ้าน ร่วมกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้าน หรือที่ได้รับมอบหมายจากทุกภาคส่วน เช่น การพัฒนารอบหมู่บ้าน กิจกรรมการปลูกป่า กิจกรรมที่สำคัญทางอำเภอมอบหมายให้เข้าร่วมกิจกรรม ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดและอำเภอ บ้านหนองคอง เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เป็นนโยบายของจังหวัดและอำเภอพรรณานิคม ในการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต โดยยึดหลักคือ พอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ซึ่ง ณ ปัจจุบันทุกครัวเรือนน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต กับคำคมที่ว่า ความสุขที่ใช้กับใจที่พอเพียง สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ได้ครบถ้วนเป็นต้นแบบให้ชุมชนอื่นๆได้ การปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ ได้มีการปฏิบัติราชการตามที่นายอำเภอได้สั่งการและมอบหมายด้วยความรวดเร็วและทันเหตุการณ์ ส่งผลให้การดำเนินงานตามที่สั่งและได้รับมอบหมายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกครั้ง การรักษาความสงบเรียบร้อย มีการควบคุมดูแลและอบรมให้ความรู้เรื่องกฎหมายแก่ชาวบ้าน มีการตั้งกฎระเบียบ ข้อบังคับ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกันในชุมชน มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชุมชนด้วยกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นตัวขับเคลื่อน การประสานงานหรืออำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎรในการติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ มีการจัดประชุมประชาคมเพื่อชี้แจงแนวทางในการขอรับบริการงานทะเบียนต่างๆ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเป็นประจำทุกเดือน การจัดประชุมราษฎรทุกเดือน มีการจัดประชุมประชาคมทุกเดือนเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ราษฎรรับทราบข้อราชการต่างๆ ส่งผลให้ชาวบ้านรับทราบข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนเพื่อนำไปปฏิบัติต่อไป มีการรายงานเหตุด่วนเหตุร้ายให้ทางอำเภอพรรณานิคมทราบทางโทรศัพท์หรือทางไลน์เบื้องต้นก่อนเสมอ และจัดส่งรายละเอียดเป็นลายลักษณ์อักษรส่งอำเภอภายหลัง หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาต่อไป ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษอื่นๆ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดสกลนคร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดสกลนคร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับรางวัลรองชนะเลิศในโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ระดับจังหวัดสกลนคร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนองคองแดนถิ่น ดินน้ำสมบูรณ์ เกื้อกูลความดี มั่งมีน้ำใจ ก้าวไกลผ้าย้อมคราม ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง